สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับคุณผู้ชมคือก่อนที่ผมจะ ก่อนที่ผมจะขึ้นไลฟ์ครับคุณผู้ชมนะทำวิดีโอเลยนะ ผมได้เกิดเหตุการณ์แบบสดๆอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับคุณผู้ชมผมรู้สึกว่าแบบ สะเทือนใจผมมากนะฮะผม ไม่เคยคิดมาก่อนว่าในการทำร้านมีดจะเจอแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ผมได้คือต้องเท้าความก่อนว่าผมเนี่ยนะได้ ลงคลิปวิดีโอมีดเกี่ยวกับดามัสกัสไปเมื่อหลายคลิปก่อนใช่ไหมครับ แล้วบังเอิญว่ามีลูกค้าก็มาซื้อตามปกตินั่นแหละนะฮะ ทุกอย่างปกติหมดเลยแต่ว่า บังเอิญนะฮะ มีพี่ท่านหนึ่งโทรมานะว่าอยากได้มีดพับดามัสกัสด้ามหอยเป๋าฮื้อแบบเนี้ยนะนะฮะ แล้วพี่เขาก็ซื้อไม่ทันมีคนซื้อไปก่อนใช่ไหมเพราะว่าพี่เขาโทรมาตอนเย็น แล้วเขาก็บอกผมว่าเอออาจารย์ถ้าเกิดว่ามีดพับดามัสกัสเนี่ยนะเข้ามาเนี่ยอาจารย์ช่วยโทรกลับหาผมหน่อยได้ไหมนะซึ่งผมก็บอกว่าเอออีก สองสาม วันมันก็จะมีเข้ามานะครับพี่แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่รุ่นเดิมนะ อะไรเงี้ยผมก็บอกเขาไปเขาบอกว่าอาจารย์ไม่เป็นไรแค่เป็นด้ามมีดพับดามัสกัสอะไรเงี้ยนะฮะแล้วเป็นด้ามหอยเป๋าฮื้อเขาบอกเขาโอเคนะให้โทรหาเขาด้วยถ้าเกิดมีของนะผมก็อ่ะโอเคก็ได้ครับพี่เขาสั่งไว้แบบนั้นผมก็ได้ไม่มีปัญหานะฮะจนกระทั่งวันนี้ มันมีมีดพับดามัสกัสมาทั้งหมดหกเล่มนะคุณผู้ชมนะ ผมก็ทยอยโทรตามที่แต่ละคนเขาบอกไว้นะฮะก็ปรากฏว่ามีคนปิดไปแล้วประมาณสองเล่มถึงสามเล่มนะฮะ แล้วก่อนขึ้นไลฟ์ผมก็นึกขึ้นได้ว่าพี่เขาให้โทรหา ผมก็เลยโทรหาครับปรากฏว่าปลายสายที่รับเนี่ยก็คือโทรไปปั๊บเนี่ยนะ มีผู้หญิงคนหนึ่งรับ ผมก็บอกว่าสวัสดีครับผมครูอ๋อจากร้านมีดครูอ๋อครับพอดีผมเนี่ยนะมีมีดพับดามัสกัสมานะฮะ แล้วบังเอิญว่าเป็นด้ามหอยเป๋าฮื้อเหมือนที่คุณผู้ชายต้องการนะผมก็เลยโทรถามว่า ยังอยากได้รับของอยู่ไหมนะฮะ พี่ผู้หญิงก็บอกว่าอะไร สั่งของอีกแล้วเหรอไม่มีตังค์จะจ่ายแล้วเนี่ยนะฮะ แล้วเขาก็ตะโกนเรียกพี่ผู้ชายก็ทะเลาะกันในสายนะด่ากันอะไรกัน นะซึ่งพอคุณผู้ชายเดินมารับสายปั๊บผมก็ อธิบายให้ฟังว่าเออมีดพับแบบนี้มาแล้วนะนะฮะ ปรากฏว่าสิ่งที่ผมเจอคือคุณผู้ชายคนนั้นด่าผมว่า จะโทรมาทำไมเนี่ยอาจารย์ อยากขายขนาดนั้นเลยไงถ้าเกิดขายของไม่ออกอะไรเงี้ยอาจารย์ก็หัดพิจารณาตัวเองใหม่นะ แล้วค่อยมา ขายของอะไรเงี้ยคือเขาก็ด่าผมนะครับแล้วเขาก็ตัดสายไป ผมก็ยังงงอยู่ว่าอ้าว ผมผิดอะไร คุณบอกให้ผมโทรหาแล้ว ก็คือในครอบครัวคุณอาจจะไม่พร้อมเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วคุณจะบอกผมโทรหาทำไม นะ ซึ่งผมก็อ้าวโอ้โห รู้สึกเสียอารมณ์มากนะคุณผู้ชม อ่ะ แล้วก็แล้วไปนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ไม่พร้อมจริงๆเนี่ยคุณผู้ชม คือถ้าเกิดว่าคุณเป็น เอฟ ซี ผมและเคยลองซื้อก็ได้ผมเลยนะคุณจะทราบดีว่า มีดพับที่เป็นดามัสกัสเนี่ยเวลาผมลงคลิปวิดีโอตอนแปดโมงเช้าเนี่ยไม่เกินเก้าโมงเช้าอ่ะยังไงของก็หมดนะฮะ ผมไม่ได้อยากขายขนาดนั้นแต่เพียงแค่ว่าเอ่อคุณบอกให้ผมโทรหาผมก็โทรหานะฮะ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมเจอแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย นะฮะ อ่ะ เราต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับพอดีเมื่อกี้เพิ่งโดนเมื่อกี้เลยนะกำลังจะขึ้นทำวิดีโอเลยนะเพิ่งโดนก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยแบบพูดตามตามจริงไปนะครับผมก็ไม่อยากขายเท่าไหร่วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยอยากขายของเท่าไหร่นะแต่ว่าจะรีวิวให้เต็มความสามารถที่สุดนะครับนะอ่ะพอดีผมได้มีดพับด้ามหอยเป๋าฮื้อมาสามเบอร์นะครับคุณผู้ชมนะจริงๆได้มาหกแหละแต่ว่ามีพี่ที่เขารับก่อนหน้าไปสามเล่มแล้วหลังจากที่ผมโดนด่าเมื่อกี้ผมก็ไม่กล้าติดต่อพี่คนที่เหลือเลยนะฮะก็เลยอ่ะขึ้นเลยแล้วกันนะครับวันนี้ใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ นะครับจะเป็นเบอร์คุณแม่ผมนะครับคุณผู้ชมนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็จะไม่ว่างเหมือนเดิมผมก็จะไปธุระนะครับวันนี้ต้องประชุมด้วยนะครับ ก็สามารถติดต่อที่เบอร์คุณแม่ผมได้นะครับแบบนี้นะ อ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ สำหรับตัวที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นมีดพับด้ามหอยเป๋าฮื้อนะฮะก็เป็นมีดพับกล่องดำเหมือนเดิมด้านในก็จะมีซองสำหรับนุ่มๆรองไว้ให้แบบนี้นะครับแล้วเจ้านี่ผมเห็นคุณแม่เขียนไว้ว่าเบอร์หนึ่งนะครับคุณผู้ชมเบอร์หนึ่งนะนะฮะ เบอร์หนึ่งด้ามหอยเป๋าฮื้อแบบนี้เลยฮะ นี่ สวยงามนะครับผมมองดูแล้วผมยังชอบเลยแต่ว่ายังไม่มีวาสนาที่จะได้เก็บไว้นะครับเพราะว่าได้มาก็ต้องขายไป ราคาค่อนข้างแพงครับเพราะว่าเก้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเลยเพราะว่าราคาสูงขนาดนี้ผมยังเก็บไม่ได้นะยังไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นนะฮะ ขณะที่พับอยู่เนี่ยด้ามผมว่าน่าจะมีประมาณสักสี่นิ้วน่าจะได้นะ น่าจะมีถึงอยู่นะครับคุณผู้ชมนี่นะ สี่นิ้วนะตีเป็นสี่นิ้วเลยแล้วกันเพราะมันเกินมานิดหน่อยบริเวณด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเชือกหนังนะเชือกหนังแบบนี้นะ อ่ะพอดีผมเปิดเลนส์วายไว้อาจจะไม่ค่อยชัดเจนใช่ไหมอ่ะผมให้ใกล้ๆแบบนี้เลย นะในมุมกล้องแบบนี้น่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมด้ามจับเนี่ยจะเป็นด้ามหอยเป๋าฮื้อนะเป็นเปลือกหอยแล้วก็บริเวณด้านบนเนี่ยจะมีความใสๆนิดนึงนะฮะจะเป็นการเรซินไว้เรซินใสไว้ซึ่งจะทำให้ตัวหอยเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะครับตัวนี้มีแถมคลิปเหน็บให้ด้วยไซส์ค่อนข้างยาวกว่าปกติทั่วไป ปกติแพงนะครับตัวนี้นะปกติเขาขายกันที่พันร้อยนะแต่ว่าผมจะขายที่เก้าร้อยห้าสิบอยู่เพราะว่ามันได้ราคามาประมาณนึงแล้วผมก็ได้กำไรประมาณสักห้าสิบบาทผมก็โอเคแล้วนะครับผม ตัวด้านหลังเนี่ยจะมีระบบ flipper ให้ก็คือระบบกดเปิดนะครับแล้วก็จะมี Assassin Open ไหมมีให้ด้วยนะฮะ นี่ก็นี่คือได้ความรู้จากช่องฮิบินะครับคุณผู้ชมก็ผู้ติดตามพี่เขาก็ประมาณสักน่าจะ ห้าหมื่น แล้วนะฮะนะเป็นเป็นคนเก่งหนึ่งท่านนะที่ที่มาแนะนำผมนะครับ บริเวณใบมีดจะมีตาโลโก้ของสึบาราชิครับตัวนี้จะเป็นดามัสกัสแท้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าจะตีแค่หกสิบเจ็ด layer นะมันก็เลยดูเหมือนกับว่าไม่ได้ลึกมากนะฮะแต่อันนี้จะมีแค่หกสิบเจ็ด layer นี่ ครับ จะเป็นด้ามหอยเป๋าฮื้อนะครับคุณผู้ชม จริงๆแล้วถามว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย เขาตีกันกี่ layer คือถ้าเกิดว่าเป็นมีดที่แบบดีๆนะ ก็คือเป็นหลักร้อย layer ขึ้นไปนะฮะ อ่า สวยงามครับ เป็นระบบ liner lock นะสำหรับตัวที่หนึ่งของวันนี้นะครับ อ่า พับเก็บเลย นะ คุณผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคา เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ feeling ดีนะ แต่ว่ามันจะทรงแบบแหลมๆนิดนึงก็แล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับเจ้านี่นะ คุณแม่แปะให้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ โทรหาผมแล้วบอกว่าอาจารย์ต้องการเบอร์หนึ่งนะฮะ โทรหาเบอร์คุณแม่ผมก็ได้นะ บอกว่าอยากได้เบอร์หนึ่งก็จัดไปครับ แล้วก็ในส่วนของเบอร์สองเนี่ยก็จะเป็นหอยเป๋าฮื้อเหมือนกันนะคุณผู้ชม นี่ เปลือกหอยเป๋าฮื้อเหมือนกัน แต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ดีไซน์นะฮะ ไม่เลย อ่า ถ้าใครชอบตัวนี้ก็จัดไปนะครับเป็นเบอร์สองนะนะ แต่ส่วนตัวผมจะชอบเบอร์หนึ่งมากกว่านะ เพราะว่าด้วยรูปลักษณ์แล้วก็ดีไซน์ต่างๆก็จะค่อนข้างโอเคนะครับ บริเวณคลิปเหน็บเนี่ยจะเป็นคลิปเหน็บสีเงิน นะแบบนี้ แล้วบริเวณด้านหลังนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีรอยหยักต่างๆแบบนี้เลย เพราะว่าเขาต้องการให้มันมีความหนืดมากยิ่งขึ้น บริเวณด้านที่เป็นงานเรซินเนี่ยเวลาโดนเหงื่อต่างๆปั๊บมันจะค่อนข้างลื่นนะฮะเขาก็เลยใส่ฟังก์ชันเรื่องของการหนืดมาให้นะฮะตรงนี้นะ เป็นการลื่น ตรงท้ายจะเป็นเชือกหนังครับคุณผู้ชม ตอกด้วยหมุดสองจุดนะฮะ แล้วก็บริเวณตัวเปิดเนี่ยจะเป็นระบบ flipper นะครับ คุณก็กดเปิดแบบนี้ได้เลยปั๊บเนี่ยนะ มีระบบ Assassin Open นะครับ ก็สามารถเปิดได้ไวขึ้นนะ ระบบเป็น Liner Lock นะครับผม ความยาวตลอดทั้งชิ้นงานเนี่ย โดยรวมประมาณ แปด นิ้วน่าจะได้นะคุณผู้ชมนะ ประมาณเกือบเกือบแปดนิ้วแหละ ผมว่าให้เป็น แปด นิ้วเลยก็ได้นะ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่ามันค่อนข้างคมมากนะครับ ถ้าเป็นดามัสกัสเนี่ยค่อนข้างคมมากเลยนะ ผมก็จะต้องระมัดระวังในการวัดต่างๆนะครับคุณผู้ชม อ่ะ โอ้เจ็ดนิ้วฮะ ใบมีดประมาณสักสามนิ้วนะฮะ เจ็ดนิ้วนะครับผม ตัวนี้ก็ค่อนข้างกระทัดรัดนะ โดยทั่วไปแล้วบอกว่าเอ่อถ้าเกิดคุณได้มีดพับที่มีคลิปเหน็บด้านข้างแบบนี้เนี่ย มันมักจะไม่ค่อยมีซองมาให้นะคุณผู้ชม แต่ว่าคุณไม่ต้องห่วงว่าจะมีลายมือผมเปื้อนไปไหมครับ เพราะว่าผมจะทำการเก็บงานก่อนที่จะส่งไปแน่นอนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างชื่นชมก็คือ มีดพับที่เป็นตัวแพงเนี่ย มันจะมีระบบเปิดที่ไม่ฝืดนะครับ ตัว สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยยังมีบางตัวนะที่ผมรู้สึกว่าการเปิดด้วย flipper ด้านหลังเนี่ยมันจะมีความฝืด แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นนี้คือไม่ฝืดเลยนะฮะนี่ชัดเจนนะครับอ่ะ โอเค และถ้าคุณจะรับนะครับ ก็ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีครับคุณผู้ชม อ่า เบอร์สองนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สองนะ แล้วแต่คุณชอบนะ เบอร์ไหนก็ตามแต่นะครับ เบอร์สามอ่าเป็นไง เดี๋ยวมาดูกัน ราคาเท่ากันเดะเลยนะ นี่เบอร์สาม อ่ะโอ้โห ตัวนี้ค่อนข้างมีความเป็น colorful นิดนึงเพราะว่าบริเวณเปลือกหอยเนี่ยค่อนข้างเล่นสีสันเยอะมากนะคือสีสันนี่คือตามธรรมชาตินะคุณผู้ชมถามว่าข้อดีของการสะสมมีดที่เป็นหอยเป๋าฮื้อก็คือคุณผู้ชมจะได้ลายที่เป็นแบบหนึ่งเดียวในโลกอ่ะ คือมันไม่มีอีกแล้วอ่ะหอยที่มันจะแบบลายเดียวกันเป๊ะๆเหมือนกันเป๊ะๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่มีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้ไปคือจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยนะนี่คือความดีงามของการสะสมด้ามที่เป็นหอยเป๋าฮื้อนะครับอีกฝั่งนึงจะเป็นคลิปเหน็บแบบทึบนะบริเวณเชือกด้านหลังก็จะเป็นเชือกหนังนะเหมือนเป็นหนัง พี ยู อัดมากเลยนะครับ น่าจะไม่ใช่หนังแท้นะอันนี้น่าจะเป็นหนัง พี ยู อัดแต่ว่าทำออกมาชิ้นงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เหมือนกันเลยครับระบบ flipper ด้านหลังตรงนี้พอกดเปิดปั๊บ นะเอาหัวนี้ไม่มีระบบ Assassin นะฮะให้สะบัดข้อมือเล็กน้อยนะครับไม่มีไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะครับแต่ว่าเวลาที่มันมีปัญหาเนี่ยมัน service ได้ง่ายกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นการเปิดมีดที่ไม่มีระบบ Assassin Open เนี่ยให้คุณทำการสะบัดข้อมือเล็กน้อยแบบนี้นะครับปั๊บนี่นะ มันก็จะเท่ได้เช่นกันนะครับผมว้าวตัวนี้แจ่มนะ <laughs> เบอร์สามเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดตามความชอบผมนะ เรียงมาทั้งหมดตั้งแต่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามผมชอบเบอร์สามมากสุดเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเท่มากนะฮะ นี่อีกฝั่งมีคลิปเหน็บให้ด้วยนะครับ แต่ไซส์เท่ากันเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกกันที่เรื่องของไซส์เนี่ยคือมันเท่ากันเลยนะนะ ก็จัดไปครับตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเอ้ยตัวละเก้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี นะไม่ใช่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะคุณผู้ชมเก้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะฮะถ้าถ้าเกิดว่าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับด้ามหอยเป๋าฮื้อมันแพงจริงนะฮะเป็นดามัดกัดด้วยนะฮะ วันนี้ก็สติเลื่อนลอยเลยนะฮะ <laughs> อยู่ดีเหมือนโดนแบบอัดหน้าแบบจังๆอ่ะคุณผู้ชมแบบอะไรวะเนี่ยยังไม่ทันได้ทำอะไรยังไม่รู้เรื่องเลย โดนด่าเฉยเลยนะฮะอ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ประมาณนึงแล้วกันนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะ เสียเซลล์มากนะครับด้านบนเดี๋ยวค่อยรีวิวนะแต่ว่าผมมีงานแปลกๆอันนึงคุณผู้ชมตามสัญญา ว่าจะรีวิวมัตสึดะนะคุณผู้ชม เป็นงานกล่องดำนะฮะอันนี้เป็นงานมัตสึดะของญี่ปุ่น นี่ผมจะให้คุณดูนะครับ ซื้อไปกล่องเดียวแต่คุณได้มีดสองชิ้นเลยนะฮะแล้วมันจัดการยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ ในขณะที่ผมแกะไปผมจะพูดประวัติให้ฟังคือผมเนี่ยได้ไปดูในบทความของประเทศไทยที่มีการแปลขึ้นมาเขาบอกว่ามัตสึดะเนี่ยก็จะเป็นมีดประเภทหนึ่งในการป้องกันตัวใช่ไหมแต่ว่าผมไปดูบทความของญี่ปุ่นนะครับก็คือมันมันจะได้รายละเอียดที่มากกว่านั้นนะฮะ นะ มันได้รายละเอียดที่มากกว่านั้น ซึ่งลึกกว่าเยอะเลยนะเขาบอกว่ามีดมัตสึดะเนี่ยจะเป็นมีดที่ของญี่ปุ่นนะครับผมที่มีการทำในเมืองที่มีชื่อว่ามัตสึดะนะแล้วไอ้เจ้ามัตสึดะเนี่ยนะครับผมมันจะมีเหล็กเฉพาะของมันซึ่งจุดเด่นของมันก็คือเรื่องของความคมที่มันรักษาได้นานและเรื่องของการจัดเก็บนะคุณผู้ชมเห็นไหมครับผมจะลองเก็บให้คุณดูนะนะแบบนี้ อ่ะ ป๊าบตอนใส่ก็ต้องต้องต้องมีสตินิดนึงนะครับนี่นะ เก็บปึ๊บดันไปเลย นี่ฮะ พอเก็บแล้วปั๊บเนี่ยลักษณะมันจะคล้ายๆกับทันโตะหรืออาจจะมองคล้ายๆกับไอคูชิทั่วไปที่หญิงญี่ปุ่นโบราณเขาชอบใช้ในการซ่อนไว้ในกิโมโนนะฮะเพราะเป็นการป้องกันตัวเวลาจับมาเนี่ยมันจะเนียนๆตาเลยนะครับแต่สิ่งนี้เนี่ยที่เมืองมัตสึดะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมในสมัยก่อนเนี่ยนะ เขาซ่อนออกมาปั๊บแล้วดึงมันออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นมีดสองมือนะคุณผู้ชมคล้ายๆกับดาบสองมือใช้ในการป้องกันตัวนะฮะและความพิเศษของเจ้านี่ก็คือจะเป็นเหล็ก ดี ทู นะครับไม่ใช่งานสแตนเลสนะ ตัวนี้เป็นงานเหล็ก ดี ทู และสันหนามาก นะหนาประมาณสัก สี่ถึงห้า มิลได้เลยนะครับสันทั้งสองเล่มเหมือนกันเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าจะต่างกันตรงที่เวลาจัดเก็บเนี่ยนะมันจะใส่ฝั่งนะครับเดี๋ยวนะ จัดเก็บก็คือต้องใช้ความชำนาญนิดนึงคือถ้าเกิดว่าใครจะเล่นมีดรุ่นนี้เนี่ยคุณจะต้องมีความชำนาญในมีดนะฮะประมาณนึงเลยมือใหม่นี่คงจะไม่ได้นะฮะฝั่งหนึ่งจะเป็นปลายตัดคิซึกิแบบเฉียงนะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นปลายแบบโค้งๆนะฮะ ซึ่งทั้งสองรุ่นก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปนะฮะเหตุผลเดียวก็คือเวลาที่เรามีมีดสองเล่มแบบนี้เนี่ยนะครับผมเขาไม่ทำมารูปลักษณ์เดียวกันเพราะว่ามันดูน่าเบื่อมันดูไม่สนุกนะเขาก็เลยทำให้อีกอันนึงเป็นปลายตัดเฉียงอีกอันนึงเป็นปลายโค้งนะฮะซึ่งพอเอามารวมกันปั๊บเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นมีดที่เอ่อที่สวยดีนะฮะแต่ว่าตอนเก็บคือคุณต้องมีสตินิดนึงนะไม่งั้นมันจะเล่นมือเอาแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะ มัตสึดะตัวนี้เนี่ยผมได้มาในราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมยังไม่ได้มาในราคาส่ง และผมได้มาแค่เล่มเดียวนะอันนี้ผมได้มาเล่มเดียวนะ หอยเป๋าฮื้อก็อยากเล่มเหมือนกันเพราะพูดตามตรงเลยไม่มีตังค์ออกมาเยอะ ไม่มีตังค์มาเยอะและอีกอย่างหนึ่งโควต้าที่ได้มาเนี่ยเขาให้มาน้อยด้วยเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเป็นเจ้าของได้เนี่ยจากของผมเนี่ยคือคุณก็ซื้อไปในราคาปกติแล้วก็มีแค่ชิ้นเดียวนะครับอันนี้ผมก็ได้มาในราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแถมผมขายในราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทเพราะว่าผมขายขาดทุนไปเลยแค่อยากเอามารีวิวให้คุณได้ดูกันว่ามันเป็นมีดแบบนี้นะนะฮะ เพิ่มความเจ๋งในวิดีโอนะครับผมเรื่องกำไรอย่างที่ผมบอกไปว่าผมขอให้ผมอยู่ได้อะนะฮะพอขายมีดรวมๆแล้วเนี่ยยังได้กำไรอยู่นะครับสักสามร้อย สี่ร้อยบาทเนี่ยผมโอเคแล้วนะครับ ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการจะเป็นเจ้าของมัตสึดะเล่มนี้นะครับ ราคาอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทครับอันนี้ผมจะขาดทุนที่ค่าส่งนะฮะ อ่ะโอเคจัดไปครับ มีอีกนะครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วงานญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีอีกเยอะนะแต่ผมก็ค่อนข้างที่จะเลือกเอามารีวิวเพราะว่า เราจะเน้นในส่วนของอันที่มีตำนาน แล้วก็อันที่มันดูแล้วไปต่อได้นะครับไม่ใช่ว่าเอามาปั๊บติดมือเงี้ยผมแย่เลยเพราะว่าผมไม่ได้มีเงินทุนหนานะผมก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนานี่แหละนะฮะ ที่ค้าขายแบบตรงไปตรงมาผมมักจะบอกกับ เอฟ ซี เสมอนะครับว่าถ้าคุณซื้อมีดจากร้านผมไปแล้วคุณเปิดกล่องมาปรากฏว่า คุณไม่ประทับใจนะฮะ คุณคืนมาได้เลย พอของถึงผมปั๊บนะ ผมจะคืนเงินคุณให้ แต่ของต้องสมบูรณ์นะไม่ใช่ว่าคุณเอาไปทำอะไรมันไม่ดีแล้วมันพังแล้วมาให้ผมอย่างนี้ไม่ได้นะนะฮะแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดของสมบูรณ์ดีเนี่ยนะ แล้วคุณเอ่อ จะคืนก็ก็ได้เลยนะไม่มีปัญหานะครับผมยินดีแบบนั้นเลย เพราะว่ารู้อยู่นะครับว่าการซื้อของออนไลน์เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ประทับใจเนี่ย มันเสียอารมณ์ซึ่งผมก็บริการให้คุณแบบนั้นเลยซึ่งไม่มีร้านไหนทำให้คุณแบบนั้นแน่นอนแต่ผมให้คุณ ผมบอกแล้วว่า ผมเป็นลูกชาวไร่ชาวนา บรรพบุรุษบรรพบุรุษผมทำนานะแล้วก็ ผมขายของด้วยความซื่อตรงถ้ามันจะอยู่ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปนะฮะ อ่ะมัตสึดะนะครับตัวนี้เก้าร้อยห้าสิบนะครับผมแบบขาดทุนนิดๆนะฮะ ขาดทุนค่าส่ง โอเคไปต่อเลยแล้วกันเนี่ยขึ้นงานญี่ปุ่นผมขอขึ้นทันโตะสักเล่มได้ไหมฮะ อันนี้หนึ่งแล้วกันฮะ ขออนุญาตขึ้นทันโตะสักนิดหนึ่งแล้วกัน อันนี้เป็นงานทันโตะครับคุณผู้ชมมีกล่องให้นะครับมีกล่องบุผ้าให้ นะอันนี้คืองานทันโตะนะเดี๋ยวผมให้ดูกล่องบุผ้าก่อนดีกว่า เคยมารีวิวแล้วแต่ว่ามันยังไม่ออกไงเราก็ต้องมารีวิวอีกรอบหนึ่งเผื่อมีคนสนใจนะ อ่าสิ่งที่คุณจะได้ไปก็คือจะเป็นกล่องบุผ้าแบบนี้ นี่ พอเปิดแล้วปั๊บหรูหรานะครับผมด้านในก็คือจะแบบโอ้โหเหลืองมากเลยนะเหมือนขโมยเจ้าวาดมาใส่เลยนะนี่นะ เหลืองมากนะฮะ พอได้ไปปั๊บเนี่ยนะครับผมจะเป็นงานทันโตะที่มีกล่องดูหรูหราดูดีนะฮะ แบบนี้ บริเวณฝักนะครับผมจะเป็นฝักไม้ไม้แท้นะครับผม ลักษณะเหมือนกับว่ามีการลวดลายสลัดสีดำนะฮะยาวมาเลยจนถึงตรงนี้จะเป็นเชือกถักซาจิโอนะฮะ มีสะดือ นะเป็นสีทองนะสวยๆเลย บริเวณบางคมนะก็จะเป็นลวดลายต้นไม้ใบหญ้านะฮะ แบบนี้ครับถัดมาจะเป็นเชือกถักเช่นกันแล้วก็ตรงด้านในจะเป็นลายหนังกระเบนเทียมนะฮะไม่ใช่หนังกระเบนแท้นะอันนี้เป็นหนังกระเบนเทียมที่มีการฟอกเป็นสีขาวนะครับตอกด้วยหมุดไม้ไผ่นะ แล้วก็ตรงด้านท้ายคุณผู้ชมจะได้เป็นลวดลาย แบบนี้ครับเป็นดอกไม้ใบหญ้าแบบนี้นะครับ ดึงออกมาปั๊บ เหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับคุณผู้ชม คอจะเป็นคอทองเหลืองนะ แล้วก็ดีไซน์ต่างๆคุณผู้ชมสามารถจะใช้งานได้จริงนะตัวนี้ ไม่ยาวมากนะครับเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดีกว่า ก็อยากจะจำเหมือนกันว่าทันโตะมันยาวเท่าไหร่นะฮะ ปกติทันโตะเนี่ยจะเป็นงานของผู้ชายนะที่ผู้ชายจะพกไว้ หกนิ้วครึ่งนะสำหรับด้ามจับนะครับผม ใบมีดยาวอยู่ที่ สิบสองนิ้วครึ่งนะฮะโดยรวมก็อยู่ที่ประมาณสักสิบแปดนิ้วกว่าๆนะฮะ ถ้าคุณจะรับนะครับผมตัวนี้ปกติ หนึ่งพันสามร้อย บาทส่งฟรีใช่ไหม ผมจัดให้ราคาพิเศษเลยฮะลดมาอีกหนึ่งร้อยบาทเลยนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีฮะ ยอมนะยอมแล้วกำไรเอาไว้ก่อนแล้ว <laughs> ทีนี้ต้องการปล่อยของก่อนนี่ลองมาเล่มเดียวนะไม่กล้าเอามาเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเอามาเยอะแล้วกลัวปล่อยไม่ออกจริงๆนะฮะ อ่ะไปต่อ ผมยังมีเจ้านี่คุณผู้ชม ได้มาสองเล่ม เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่ามีดจิ๋วห้า ไม่รู้ว่าใครจำได้บ้าง นะเพราะว่าเหตุผลก็คือผมเนี่ยนะได้เจ้ามีดหั่นสเต็กตัวนี้มา แล้วมันมีแบบรุ่นเดียวกันนะทั้งหมดห้ารุ่นแล้วผมรีวิวตัวเนี้ยเป็นรุ่นที่ห้าผมก็เรียกมันว่ามีดจิ๋วห้าซึ่งคุณก็ยังสามารถเรียกได้นะ ถ้าคุณจะเอาเจ้าจิ๋วห้าตัวนี้เนี่ยผมมีให้มันเป็นมีดหั่นสเต็กครับคุณผู้ชมฮะเขามักจะใช้ในร้านอาหารโดยทั่วไปที่แบบว่าต้องการให้มีธีมของร้านเป็นคล้ายๆกับวินเทจนะเขาจะใช้รุ่นนี้ บริเวณซองจะเป็นซองหนัง พี ยู อัดครับมีลวดลายมังกรให้เดินด้ายเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะซึ่งมันก็ทำให้การตัดด้วยสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยมันดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะซองเป็นสีน้ำตาลเข้มตัดด้วยสีน้ำตาลอ่อนนะก็ถือว่าเป็นศิลปะที่ใช้ได้เลยทีเดียว กระดุมนะฮะจะเป็นกระดุมทองเหลือง แกะมาปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้เห็นว่า มันเป็นมีดแบบนี้ ทรงสวยนะคุณผู้ชมที่อื่นเขาขายเป็นพันเลยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาชาร์จราคาแพงขนาดนั้นนะฮะ นี่นะ ที่อื่นขายแพงมากนะชาร์จราคาเป็นพันเลยผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะฮะ ทั้งที่แบบว่าต้นทุนเนี่ยคือมาประมาณอ่ะผมพูดได้เลยนะฮะว่าต้นทุนมาสองร้อยกว่าบาทนะฮะประมาณสองร้อยสิบบาทนิดๆ พอรวมค่าส่งนะประมาณสักสองร้อยสิบห้าบาท ผมขายอยู่สองร้อยห้าสิบแต่ผมเห็นผมบอกตรงๆเลยว่ากำไรประมาณไหนคุณก็เห็นอยู่สามสิบกว่าบาทนะแต่ถ้าผมขายได้สองเล่มก็เท่ากับว่าผมได้กำไรหกสิบบาทถูกไหมฮะหกสิบกว่าบาทเจ็ดสิบบาทประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดผมขายอื่นๆรวมๆด้วยเนี่ยนะก็จะได้ค่าแรงแม่และค่าแรงผมผมก็พอแค่นี้นะฮะ ต้องการแค่นี้จริงๆไม่ได้แบบว่าเวอร์วังอลังการนะอ่ะ สี่นิ้วครึ่งสำหรับด้ามจับครับแล้วก็ใบมีดเนี่ยประมาณสักสี่นิ้วเช่นกันนะ ก็โดยรวมประมาณแปดนิ้วนะครับผม สันหนาหนามากนะมากกว่าสี่มิลด้วยและเปิดคมแล้วด้วยตัวนี้คมจัดนะคุณผู้ชมผมจะลองคมให้คุณได้ดูกันเพราะว่ามันเป็นมีดที่สองร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าคุ้มค่าจริงคุ้มค่าจัดเลยนะฮะอ่าดูฮะ มันคมแบบที่ไม่ต้องเล็งนะคุณผู้ชมคุณจะเอาแบบไหนก็ได้นะตัวนี้ ได้ทุกแบบเลยเกี่ยวกับเรื่องของการแบบใช้งานเรื่องของความคมนะก็คือได้ไปไม่อายนะฮะถ้าคุณต้องการมีดหั่นสเต็กตัวนี้นะครับสำหรับเจ้าจิ๋วห้าตัวนี้คุณผู้ชมจัดไปในราคาสองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะครับ ค่าจะส่งห้าสิบบาทนะคุณผู้ชมถ้าผมจะส่งให้ฟรีเนี่ยคงจะไม่ได้จริงๆผมบอกเลยว่าผมขาดทุนนะฮะ ผมได้มาก็สองร้อยสิบบาทแล้วอะผมได้ส่วนต่างประมาณสัก สามสิบห้าบาทประมาณเกือบๆสี่สิบบาทอะนะฮะแล้วขายได้สองเล่มอะถึงจะได้แปดสิบบาทคุณผู้ชมลองดูว่าจากการลงทุนไปค่อนข้างเยอะนะ นี่นี่คือความจริงนะฮะอ่ะโอเคไปต่อ มีให้สองเล่มนะครับเจ้านี่แต่ที่เหลือด้านหน้าเนี่ยคือมีแค่อย่างละเล่มจริงๆนะผมไม่ได้มีเยอะกว่านี้จริงๆไม่เชื่อถ้าเกิดคุณอยากลองใจผมคุณเอาใครมาโทรมาก็ได้นะฮะ โทรแบบว่าลูกลูกน้องคุณโทรมาคนนึงแล้วอีกลูกน้องคนนึงโทรมาก็ได้นะมันคือเล่มเดียวก็คือมีเล่มเดียวจริงนะครับอันเนี้ยไม่โกหกนะ อ่ะ ต่อครับ ผมมี ไหนๆขึ้นมีดใบตายมาแล้วผมขอขึ้นอีกสักเล่มแล้วกัน อ่าไอ้เจ้านี่ เจ้านี้สองร้อยส่งฟรีนะคุณผู้ชม เป็นทรงจระเข้นะครับเหลือเล่มเดียว นะเหลือเล่มเดียวตั้งแต่คราวที่แล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ออกไงนะ ซองเป็นซองหนังคุณผู้ชมลองเทียบดูกับเจ้านี้นะ ด้านบนน่ะซองจะละมุนกว่านะแต่ว่าด้านล่างเนี่ยคือซองค่อนข้างที่จะแบบฉูดฉาดนิดนึงนะ อ่ะ มีลวดลายให้ด้วยแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงซองนะเอาไปต่อเลยแต่ว่ามันเกรดวัสดุเดียวกันนะ ซองเนี่ยเกรดเท่ากันเลยแต่ว่าส่วนของใบมีดเนี่ย ตัวนี้จะมีความความกว้างของใบมีดอ่ะน้อยกว่าแล้วก็เรื่องของรูปลักษณ์เนี่ยอาจจะดูไม่สวยเท่านะแต่คุณสามารถจะไปใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ผมจัดให้สองร้อยส่งฟรี คมนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าจระเข้ตัวนี้นะเนี่ย ใบตายด้วยแล้วก็ตัวตัวที่แบบกระทัดรัดมากนะครับประมาณสัก ด้ามจับสักสี่นิ้วครึ่งได้ไหมสี่นิ้วนะฮะ ใบมีดอยู่ที่ สี่นิ้วเช่นกันประมาณแปดนิ้วนะครับตัวนี้ เปิดคมเหมือนกันเลยนะฮะเรื่องของความคมนี่คือต้องยอมเขาจริงๆนะ ว่ามีดประเภทนี้ค่อนข้างคมนะคุณผู้ชม นี่ฮะ อันนี้ไม่ได้โม้นะว่ามันคมจริงๆ เนี่ยนะฮะ โอ้โห ยอมเลยนะว่าคมจริงเนี่ย ใครจะเอาเจ้าจระเข้น้อยตัวนี้นะครับผมสองร้อยบาทส่งฟรี ถ้าคุณไม่อยากเสียค่าส่งไปด้วยคุณก็เอานี่พ่วงไปด้วยเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะก็เท่ากับว่าคุณจ่ายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทคุณได้ไปเลยสองเล่มนะสุดคุ้มเลยนะฮะ ปกติตัวนี้ก็ราคาเท่ากันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมเคยเอามาจัดโปรโมชั่นแล้วผมก็ไม่อยากจะเพิ่มราคาขึ้นนะนะ ตัวนี้เนี่ยปกติแล้วมันจะราคาสองร้อยห้าสิบนะครับไม่รวมส่งนี่นะนะ แต่ว่าเราเคยให้ราคานี้ไปแล้ว ก็จัดไปนะครับ มันเหลือแค่เล่มเดียวแล้วจะได้ปล่อยให้หมดนะครับ อ่ะโอเคครับผม แล้วก็ในส่วนของโคลัมเบียวันนี้มีรีวิวหนึ่งชิ้นอ้อ เอ่อคุณผู้ชมวันนี้ สำหรับใครที่สั่งซื้อมีดพับที่เป็นหอยเป๋าฮื้อไปนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองดูนะมันใส่กันได้ไหม อ่ะ ผมมีซองอันนี้ให้หนึ่งอัน มันเป็นซองที่เจ้าของร้านก็แบบว่าซื้อเยอะแล้วเขาก็เลยแถมมาให้นะ ไม่รู้ว่าใส่ได้ไหมเนี่ย ได้ไหม โอ้โห ฟิตเปี้ยเลยฮะฟิตเปี้ยเลย ไม่ได้นะ เอาเป็นว่าใครอยากได้ซองอันนี้เดี๋ยวผม ให้ก่อนเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณโทรมาเป็นสายแรกแล้วหรือว่าสายอะไรก็ตามแต่แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่มีคนขอแล้วคุณขอพอดีผมให้อันนี้ให้ฟรีเลย แถมให้เพราะว่าเขาผมก็ได้มาฟรีเหมือนกันอันเนี้ย นะใครจะเอาหอยเป๋าฮื้อเนี่ยนะผมให้ฟรีอันนี้นะ แถมให้ได้อันเดียวนะครับมีแค่ซองเดียวนะ ผมแถมให้เพราะว่าเขาก็ให้ผมอันเดียวเหมือนกันนะฮะโอเคเนาะขอแล้วกันนะครับแต่ว่าต้องต้องคนแรกที่ขอนะสมมติว่าคุณโทรมาสั่งเบอร์สามปั๊บแล้วคุณโทรมาคุณขอปั๊บก็คือจบเลยนะครับไม่มีให้อีกแล้วนะครับเบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองก็ไม่มีให้แล้วนะฮะ อ่ะประมาณนี้ แล้วก็ มีโคลัมเบียเหลือหนึ่งเล่มคุณผู้ชม อันนี้นะไม่ใช่หนึ่งเล่มหมายถึงว่าเหลือหนึ่งรุ่นแต่ว่าอันนี้มีประมาณสักสองสามเล่มนะ เป็นรหัส เอ หนึ่งศูนย์ ครับเป็นซองผ้าไนลอนนะเดินได้สีแดงโอ้โหวันนี้ผมจริงจังมากนะ <laughs> รู้สึกได้ว่าวันนี้รีวิวจริงจังมากเลยมาถึงปั๊บนำเสนอปั๊บเปลี่ยนนำเสนอปั๊บเปลี่ยนนะคุณผู้ชมต้องขออภัยนะครับ ปรับอารมณ์ไม่ทันจริงนะฮะ อ่ะโอเคครับผมก็จะเป็นซองผ้าไนลอนสีแดงนะคุณผู้ชมเป็น เอ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวล็อกสองตัว อันนี้ไม่แปลกนะสองตัวไม่แปลกเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องให้รัดกุมนิดนึงมันมี detail เกี่ยวเรื่องของด้ามจับนะฮะ แบบนี้แต่บางรุ่นคือด้ามจับตรงๆเลยแต่ว่ามีตัวล็อกให้สองตัวนี่คืองงมากนะฮะแต่อันนี้คือไม่แปลกอ่ะ ปั๊บนะฮะ คุณผู้ชมจะได้พบกับมีดโคลัมเบียรหัส เอ หนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทไม่รวมส่ง ค่าส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะฮะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดคุณสั่งเล่มนี้เล่มเดียวจ่ายที่สามร้อยห้าสิบบาทเอ้ยจากสามร้อยสี่สิบบาทคือจบเลยนะฮะ ข้อดีของเจ้านี่ก็คือมีโอ่งไก่ตรงมือนะฮะคุณจับไปปั๊บเนี่ยนะ คุณใช้งานเนี่ยมันจะไม่มีทางไปโดนคมแน่นอนเพราะว่าคุณได้เอาส่วนที่อันตรายที่สุดอะสอดเข้าไปในนี้แล้ว นะมันมีระบบ safety คือเป็นห่วงไว้เลยนะนี่คือข้อดีของเขาแล้วเจ้านี่คือเป็น full tang แข็งโป๊กนะฮะตัวนี้บอกเลยว่าความแข็งแข็งโป๊กเลยนะ เพราะว่าเป็น full tang นะ เยี่ยมเลยนะครับผมสำหรับเจ้า เอ หนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าจะรับนะครับอย่างที่บอกไปว่าสองร้อยเก้าสิบบาทไม่รวมส่งนะฮะ ค่าส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ จบที่สามร้อยสี่สิบบาทรอรับที่หน้าบ้านได้เลยครับจ่ายที่ปลายทางก็ได้นะฮะ นะ เบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้นะครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่นะครับเป็นเบอร์คุณแม่นะคุณผู้ชม โทรไปจะเจอกับแม่ผมนะครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้รับเองเพราะว่าผมขับรถบ่อยมากนะครับถ้าเกิดผมไปรับสายแล้วอันตรายเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ไปเฉี่ยวชนชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับคุณผู้ชมอ่ะโอเคครับผม ยี่สิบหกนาทีแล้วอีกสักเล่มนึงได้ไหมเนี่ย อีกสักเล่มนึงได้ไหมโอ้สาเอาแลมโบ้ขึ้นมาคุณผู้ชม ไอ้แลมโบ้สี่นะครับตัวนี้ใบดำ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแลมโบ้ห้าก็ยังมี เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคแล้วกันครับ วันนี้ผมคิดว่าไปประมาณนี้ดีกว่านะ น่าจะไม่ไหวแล้วนะครับ เบอร์โทรครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าจะอุดหนุนก็ติดต่อได้นะครับ บ้านมีดครูอ๋อยินดีบริการครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ